นะคะ ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้อง เรียกว่าใช้ความเป็นกุศล ความฉลาด และความที่เรียกว่า มีปัญญา ในการที่จะเอาเวลาทั้งหมดในชีวิตตัวเนี้ยไปทุ่มกับทางโลก ซึ่งถ้าอยู่บนโลกก็ยังเกิดแก่เจ็บตายและยังทุกข์ยังถูกลงโทษ ยังขาดแคลนในบางอย่าง แต่ถ้าเรามาทำตรงนี้ หวังว่าสิ่งที่พ่อพระพุทธเจ้าให้แสวงหาที่เลิศประเสริฐสูงสุดคือนิพพาน เรา ทำเพื่อพระนิพพาน และพระนิพพานจะดูแลตอบแทนผู้ที่ได้เข้าถึงสภาวะที่เลิศประเสริฐสูงสุดตามที่พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ให้แสวงหาค้นหาพระนิพพานเมื่อมาเกิดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มในการที่เรียกว่าปฏิบัติบูชานะคะ มีน้องคนไหนบอกว่าเบื่อเสียงพี่วันละ ขอเป็นเสียงผมได้ไหมพี่วัน หรือขอเป็นเสียงของหนูได้ไหมพี่วัน นะคะ มีไหมคะ หรือยังจะปฏิบัติด้วยกันแล้วให้เป็นเสียงพี่วันนำเหมือนเดิม
เสียงพี่วันค่ะ
อุ๊ยตาย
เสียงพี่วันค่ะ
อุ๊ยตาย เอาใจเชียว นะ น้องๆตอนนี้มีที่บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าเนี่ยลูกของพ่อใหญ่เนี่ย จริงๆมีเข้ามาฟังธรรมที่น้องๆปล่อยธรรมในแต่ละวันเนี่ย100 กว่าคนนะคะ100 กว่าคนนะคะ อันนี้คือเรื่องนิพพาน เพราะที่นี่เนี่ยนะ จะไม่ค่อยมีในเรื่องของการเรี่ยไรแจกบุญผ้าป่าบอกบุญทุกอย่าง เป็นเพราะกฎของ เขาเรียกว่า ลูกพระบิดาได้ตั้งขึ้นเพื่อจะได้ลดทอนในเรื่องของความลำบากใจของคนที่เข้ามาแล้วไม่มีเงินนะ แต่วันนี้ตัวพี่วันก็ขอให้นะคะทุกท่านนะคะ สร้างบุญด้วยกันก่อนนะคะ ตัวพี่วันเนี่ย ตอนที่พี่วัน จะได้ สิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกเป็นทิพย์ในส่วนของกายก่อน ขนลุกขนตั้งขนชันขนพองหรือกระทั่งแบบอาการเย็นวูบซู่ซ่าขึ้นมาเนี่ยนะ พี่วันได้ตอนที่หนึ่ง พี่วันสวดสักเคกามี อัญเชิญทุกมิติทิพย์นะคะ ชาวโลกทิพย์ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง คือพี่วันสวดอาราธนาธรรมเพื่อพระนิพพานนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย พี่วันก็จะ มีในเรื่องของการ สามารถให้มาแสดงพลังงานในร่างกายได้ แต่ที่ไม่ทำตรงนี้เป็นเพราะว่าทุกคนมาหลายสายนะคะ บางสายก็ชอบแบบสงบ บางสายก็ ชอบแบบว่า สิ่งที่เหมือนวัดป่าทำคือไม่ต้องให้มีอะไรลวดลายอะไรมากมาย เธอเอาสงบเข้าไว้ เอานิ่งเข้าไว้ เธออย่ามาฟ้อนรำ เธออย่ามาแสดงอาการกระตู้วูกระตี้วี เกิดอาการรู้สึกขนสู้สู้สู้เนี่ยนะ เขาจะไม่เชื่อนะ แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า นะ ก่อนจะปฏิบัติธรรม ถ้าเรามีของเก่าที่เขาเรียกว่าญาณหยั่งรู้ที่เกินมนุษย์มา หนึ่ง คนคนนั้นบางคนเนี่ยมาด้วยอาการที่ฝันแล้วในความฝันตัวนี้จะไปที่เดิมๆที่ตัวเองอาจจะก่อนจะบรรลุธรรมแล้วอธิษฐานถึงนิพพานนะจะจำสถานที่นั้นได้ และวันหนึ่งคำตอบจะมีมาว่าทำไมในอากัปกิริยาที่เรียกว่านิมิตตัวเนี้ย จึงสามารถย้อนไปในที่ที่ตัวเองเคยอธิษฐานจิตและก่อนที่จะต้องมาชาตินี้บรรลุธรรมนะ นี่คือเขาเรียกว่านิมิต ที่ทำให้ผู้มีญาณหยั่งรู้ตัวเนี้ยจะมีความแม่นยำในเรื่องสถานที่ ในเรื่องของความที่เขาเรียกว่าจำได้แต่หนหลัง แล้วบางทีอาจจะจำร่างบางร่างในชาตินั้นได้ว่าได้อธิษฐานตรงนี้ แล้วก่อนที่นะคะจะมีญาณหยั่งรู้ที่เกินมนุษย์ตัวเนี้ยนะคะ เขาเคยเป็นผู้ที่อาจจะมีญาณมีฌานในความแม่นยำในเรื่องความฝัน นะสองเขาอาจจะมีอาการที่เรียกว่านะคะ รู้สึกเป็นทิพย์ เวลาไปตรงไหนที่มีพลังงานแปลกๆเขาจะรู้สึก ทันทีเลยว่ามีอาการทักทาย จากสิ่งที่เราตามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเขาจะสื่อสาร กับสิ่งที่สามนะ กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ของพลังงานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ได้ กับอันที่สี่เนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าเขาเนี่ย สื่อสารกับดวงจิต เหล่านี้ได้ ซึ่งดวงจิตที่มาสื่อสารกับเขาอาจจะเป็นบุพกรรม เคยร่วมบุญบารมี เคยเป็นคู่ครอง เคยเป็นครอบครัว เคยเป็นผู้ที่เกี่ยวเนื่องลูกศิษย์กับครูมาก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นทีมทูตสวรรค์ที่รับอาสามาดูแลคนนี้เพื่อให้บรรลุธรรมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นญาณหยั่งรู้นั่นคือเขาพูดสื่อสารข้ามมิติได้ จากชาวโลกทิพย์ก็ตาม จากผู้ที่ทรงธรรมก็ตาม จากการที่เขาเนี่ยไปที่ไหนแล้วเขาต้องการแสดงพลังบางอย่าง ว่าเขาเนี่ยมีบุญบารมีที่จะให้ เพราะฉะนั้นขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยตอบรับเขา อันนี้ถือว่าอยู่ในผู้มีญาณหยั่งรู้นะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วบางทีเราก็จะต้องรู้ว่า นะคะ คนที่มาแบบสงบกับคนที่มีตรงนี้บางที ย่อม ไม่มีในเรื่องของจริตที่ตรงกันเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวพี่วัน ยอมรับได้ แต่ตัวพี่วันก็จะต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งว่าคนคนนี้สื่อสาร ขอทำได้ไหม ถ้า นะ สื่อสารขอทำได้ พี่วันจะรู้เลยว่า คนคนนี้ ของจริง ถ้าสื่อสารมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่พูดนั้นร้องให้มาขอบุญนะสื่อสารทำไมอ่ะสื่อสารหาแต่คนที่หนึ่ง ทุกข์ยากลำบากในเมื่อรู้แล้วว่าเราก็ทุกข์ยากลำบากนะจะมาให้คนหนึ่งนะ มาสร้างนู่นสร้างนี่ให้ตอนอยู่ไม่ทำเองอ่ะ นะ บางทีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่านะเวลาเราไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะเราก็จะรู้สึกว่า ขยันทำเองให้มากขึ้นกว่าเดิม อย่าใช้แต่วิธีสาธุอนุโมทนาบุญแล้วตัวเองไม่กระดิกเลยนะ <laughs> ตัวพี่วันก็จะบอกว่ากระดิกอยู่ค่ะขยับอยู่ค่ะนะสิ่งเหล่านี้คืออยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ว่านะ วิธีปฏิบัติของพี่วันเนี่ย นะ น่าจะถูก ทีมงานของพ่อปู่สหบดีพรหมและทีมงานนะคะวัดเขาสมโพธิเนี่ยต้องการให้พี่วัน ปฏิบัติแบบนี้ เหตุผล นะ เพราะตอนนั้นอยากรู้ว่าตัวเองมีกรรมอะไรมากมายทำไมเกิดมาทุกข์มาก อยากรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใคร อยากรู้ว่าในการนั่งสมาธิแล้วในการตักบาตรทำบุญในการรักษาศีลตัวนี้เปิดให้เห็นเจ้ากรรมนายเวรได้จริงหรือไม่ ตามที่โฆษณาวัดเขาสมโพธิ นะพี่วันก็เกิดอาการนะทุกอย่างมันต้องทดลองนักวิทยาศาสตร์ต้องลองทำถ้าทำแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราจึงจะแยกแยะได้ว่าเราจะทำต่อไหมหรือเราจะหยุดแค่นั้น นี่คือสิ่งที่พี่วันนะแนะ เพื่อนๆด้วยนะคะจะปฏิบัติแนวไหนปฏิบัติไปเถอะนะสุดท้าย นะถ้าการแสวงหาสิ่งที่เป็นอมตะธรรมไม่ได้เกิดขึ้นในเป้าหมายของเราเนี่ยให้รีบเบี่ยงเบนให้รีบรู้สึกว่าแสวงหาพระนิพพานแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมจะเกิดการพัฒนาขึ้นทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่วันยอมรับนะคะว่าพี่วันเนี่ยนะทานอาหารเนี่ย นะเป็นปุถุชนคนธรรมดารีบเร่ง นะเพื่อที่จะไปเปิดอารีนาเรสเตอรองเพราะฉะนั้น สิ่งที่อะไรที่กินข้างทางได้ ทานหมดเลยนะแต่ไม่อ้วนนะเหตุผลที่ไม่อ้วนเพราะทำงานหนัก นะคะ แล้วก็เกิดอาการที่นอนไม่อิ่มเพราะตัวเองเนี่ยต้องเปิดร้านกลางคืน ต้องอาศัยที่คนนอนแล้วและมีสถานที่บันเทิงให้ทุกคนเนี่ยนะที่ต้องการเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่านะ อ่อยเหยื่อผู้ชายมาอ่อยผู้หญิงผู้หญิงมาอ่อยผู้ชาย นะบางทีก็มาอ่อยนักร้องบางทีก็มาอ่อยสาว PR ในร้านนะพี่วันเรียนรู้ตรงนี้มาจนเกิดอาการที่เรียกว่าเข้าถึงสภาวะจิตใจ ของตนเองและของเพื่อนร่วมงาน จนกระทั่งเห็นความทุกข์ว่าชีวิตเกิดมาแค่นี้เองเหรอ นะ มานั่งทุกข์มานั่งเหนื่อยแล้วก็มานั่งหาเงิน สุดท้ายตอนที่เราป่วย ตอนที่เราเนี่ย นะจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ย เงินไม่มีความหมายเลยตรงนั้น คิดดูว่าท่านเนี่ยเอาให้ถึงกระดูกอย่างนี้เลย นะ เงิน14 ล้านก็เคยเห็น เงิน20 ล้านก็กู้ได้ เงิน 3-4 ล้านไปเอาเนี่ยกู้ได้ ด้วยศักยภาพของความที่นะคะ ดูแลธนาคารเป็น นะคะ ทำให้ตรงนี้ นะแล้วก็รู้จักสร้างเครดิตที่เป็นนี่คือทางโลกเนี่ยนะ เป็นแต่ทางธรรมเนี่ยไม่เอาไหนเลยนะ ทำให้ท่านเนี่ย ต้อง ให้พี่วันไปเจอทุกข์จนสุดๆแล้วก็วิ่งกลับมาหาธรรมพร้อมกับมาสอนนะแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆเพื่อนกัลยาณธรรมเนี่ยก็เอานะสเตปเปิลมาหนีบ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 แล้วก็ให้สวดเพราะพี่วันเนี่ย <laughs> ต้องบอกเลยนะบรรลุธรรม โดยที่ไม่ได้สวดมนต์เลยนะต้องบอกตรงนี้เลยแต่เป็นการอธิษฐานจิตล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเอาบทสวดมนต์นะคะที่เบื้องบนเนี่ย แล้วก็เกิดจากการที่พาน้องๆทำมาเป็น10 ปีนะคะแล้วก็น้องบางท่านเนี่ยเขาก็ได้เจอในสิ่งที่เรียกว่าความเป็นอริยะเจ้าของเขาเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นเขาจึงนะคะสามารถที่จะไปปฏิบัติที่ไหนแบบไหนได้เขาไม่คิดกังขานะแต่ของพี่วันเนี่ย ต้องบอกนะคะ ผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยจะหยุดเดิน ในเมื่อคุณได้มรรคผลนิพพานแล้วคุณจะเดินไปทำไม นะคุณจะไปตรงนั้นตรงนี้ทำไมอีกมันหยุดทะยานอยากมันดับไฟของความเรียกว่าทะยานอยาก ตรงนี้และทำเฉพาะกิจหน้าที่ของตัวเองที่กำลังทำอยู่นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า พี่วันไม่ค่อยไปโผล่วัดไหน นะเพราะพี่วันวัดใจตัวเองว่าพ่อใหญ่เลือกให้ทำงานแล้วเลือกที่จะยกจิตพี่วันที่บ้านเลขที่ตัวนี้แหละ 200/198 นี่แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้พี่วันจึงอยากจะบอกว่าเห็นพี่วันอย่างนี้ทุกคนไปอ้าวไม่เห็นไปโผล่วัดไหนสวดมนต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะสวดได้นะ ทำอะไรเนี่ยทำได้ให้ทำกับกลุ่มวัดไหนก็ทำได้ แต่ พี่วันแค่วัดใจตัวเองว่า เมื่อได้มรรคผลนิพพานแล้วเนี่ยอาการทะยานอยาก ที่เรียกว่า อยากจะสร้างบุญในกรณีใดๆเนี่ยมันยุติเลย เพราะคำว่าบุญวาสนาบารมีเต็มแล้วเนี่ยนะจากเคยชอบปล่อยปลาปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรมันจะเลิกเลยเพราะมันจบแล้วมันเต็มแล้วนะ จากคนที่สวดมนต์และอธิษฐานจิตแล้วมันได้มรรคผลนิพพานแล้วมันก็จะ ทำไปแค่รู้ว่า อยู่เพื่อ รอ ในการตอบแทนคุณของพระนิพพานนะถ้าได้เจอใครก็ได้เจอเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโดยนิสัยจริงๆพี่วันจะไม่ได้ไปโผล่ที่ไหนง่ายๆเพราะคำว่าจบกิจแล้วเนี่ยมันหยุดทะยานอยากที่จะปฏิบัติในเรื่องความดีใดๆแล้ว นะรู้แค่ว่า ถ้ามีญาณมีฌานจากพ่อใหญ่ว่าจะโปรดคนนี้ด้วยธรรมอะไร ให้พ่อใหญ่ช่วยนะเขาเรียกว่าสื่อสารส่งกระแสธรรมมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นต่อไปสำหรับตัวเองเนี่ย นะ ยุติแล้วกับการที่เรียกว่า จะต้องค้นหาพระนิพพาน เพราะมันปรากฏแล้วและสิ่งที่หายไปบอกได้แล้วเราจึงมาเริ่มปฏิบัติบูชาพร้อมกันนะคะวันนี้ถ้าใครอยากจะบอกว่าพี่วันขาหนูอยากให้สวดบทนั้นเพิ่มบทนี้เพิ่มบอกได้นะคะพี่วันไปได้ทุกบทแต่ว่าเพียงแต่ความถนัดของตัวเองตัวเนี้ย มันไม่ได้ นะกระทำทุกวันพี่วันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆของพี่วันในแต่ละวันนิดๆนะซึ่งเป็นทริคที่นะสามารถที่เราเนี่ย จะพยายามไม่ให้เราเกิดอาการเบื่อหน่ายนิพพิทายานเกิดขึ้นบนโลกให้เข้าใจแล้วก็สร้างสมดุลให้ชีวิตให้ทั้งทางโลกทางธรรมของเราตัวนี้มีในเรื่องของการ balance กันแล้วเราก็ไม่ต้องแบบนะจะต้องหนีใครจะต้องหนีสามีจะต้องหนีลูกนะ หรืออาจจะสามีหรือลูกหนีเราเขาก็คงไม่หนีเหตุผลเพราะ เราบอกเขาแล้ว ว่า เราจะอยู่ในรูปฆราวาสทำงานให้พ่อใหญ่ตอบแทนคุณของพระนิพพานนะ ถ้าเราดี ลูกก็ไม่อยากให้เราจากเขาไป นะเขาก็จะอธิษฐานขอให้แม่อยู่กับเขานานๆขอให้เขาเนี่ยได้บรรลุธรรมนะหรือเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ ถ้าเราเป็นภรรยาที่ดีสามีก็มองว่า นะ ไม่มาปล่อยเขาตอนแก่ นะ เขา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาฝากผีฝากไข้กับเรามา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนที่นะคะ สามารถจะมีประโยชน์ ให้กับ บารมีธรรมของพระนิพพานเบื้องบนแล้วเนี่ยเราก็จะต้องดูแล คนในครอบครัวของเรานะพี่วันเป็นคนไม่หนีครอบครัวนะยิ่งมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่ด้วยเนี่ยพี่วันก็จะคิดว่าพี่วันเนี่ย จะบริหารตัวเองเนี่ย ให้ครอบครัวรู้ว่า กลับนิพพานด้วยกันแล้วยังทำแบบฉบับที่เรียกว่านะ มีในเรื่องของการดับ อารมณ์โทสะนะพี่วันจะไม่ทะเลาะจะไม่พูดอะไรให้เกิดอาการที่เขาเรียกว่าขัดแย้งในครอบครัวเลยนะไม่พูดเลยพี่วันจะมีวิธีเลี่ยงมีวิธีที่รู้ว่าถ้าพูดแบบนี้แฟนไม่ชอบถ้าพูดอย่างนี้ลูกไม่ชอบแต่ในสิ่งที่เขาชอบเราแค่ไม่พูดเยอะ นะคะไม่พูดเยอะในบางอย่างแต่เราแสดงในบางอย่างเป็นการช่วยเหลือ นะนี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปนะคะดูแลในการที่จะเป็นฆราวาสแล้วได้ แสวงหานิพพานปรากฏได้แล้วตัวเนี้ย ให้เผื่อแผ่ ถึงคำว่าครอบครัวเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพ่อพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ในพุทธกาลเนี่ย นะ ท่านจะบอกเลย ว่าบุญกุศลที่สูงสุดเลยเมื่อบรรลุธรรมแล้วเนี่ยคือบุญสูงสุดแล้วเนี่ย สิ่งที่จะสร้างวาสนาบารมีให้เกิดในเรื่องโชคลาภศรัทธาทุกอย่างต้องเกิดจากการเผยแพร่ธรรม และจะต้องปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างโดยไม่หมกเม็ด นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันก็นะอยากให้ทุกคนนะคะลองเอาสิ่งที่เรียกว่าตั้งจิตปรารถนาในนิพพานเนี่ยให้เข้มข้น ให้เข้มข้น มากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ นะพี่วันเข้าใจ ในบางครั้งเนี่ย จะมีความลังเลสงสัยเกิดขึ้นในขณะที่เดินทาง เพราะในสิ่งที่บริบูรณ์เต็ม 100% เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดออโต้กับใคร เพราะฉะนั้น คนคนนั้นจึงมีอาการที่เรียกว่านะคะ ปฏิบัติธรรม แต่ มีภาวะทางจิตใจตัวเนี้ย อาจจะเป็นผู้ที่อ่อนแอ ในบางจุด เพราะในบางจุดที่อ่อนแอเนี่ยเกิดจากการที่ไม่มีใครเข้าใจตัวเอง เกิดจากการไม่มีใครสนับสนุนตัวเอง เกิดจากการที่เราเนี่ย ยังไม่เป็นเลิศในทางโลก นะคะ จริงแล้วพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นเลิศทางโลกก่อน และท่านเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเอาการแก้ตายตัวเนี้ยคือนิพพานตัวเนี้ยไปให้กับทุกคนที่ท่านรัก พอท่านได้ปุ๊บเนี่ย บางครั้งอุบายบางอย่าง แม้แต่น้องชายต่างมารดา นะท่านก็ต้องการให้เขาสำเร็จธรรม จึงต้องหน่วงเหนี่ยวจึงต้องแบบพยายามที่จะเนรมิตพยายามที่จะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมาเป็นนางฟ้าให้หน่อยเนี่ยให้สวยๆเลยนะเพื่อให้น้องชายเนี่ยจะได้ไม่เป็นหลง ผู้หญิง ที่เป็นคู่ชีวิต เพื่อให้มาทางธรรมคิดดูว่าท่านต้องใช้กลสลูบายขนาดไหนในการที่จะแยกเขาออกมาจากครอบครัว นะเพื่อให้บรรลุธรรมก่อนเห็นไหมคะพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเอาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเราเองนะถ้าเรายังเผื่อแผ่ใครไม่ได้เราต้องเอาตัวเองเนี่ย ให้เกิดอาการที่เรียกว่าชิงพระนิพพานมาครองให้ได้พี่วันยืนยันว่านิพพานมีจริงนั่งยันนะสติสัมปชัญญะพี่วันกำลังระลึกนึกถึงคำว่าสอนนิพพานแบบไหนให้ทุกคนรู้ว่านิพพานดีที่สุดและพี่วันกำลังนั่งในการสาธยายธรรมว่าถ้าได้นิพพานแล้วเนี่ยนะไฟสามกองตัวนี้จะหายจะมอดไหม้ไปต่อหน้าต่อตานะต่อเนื้อตัวชีวิตนี้ได้เลยนะ แต่ตรงนั้นเนี่ยถ้าไปช้าพี่วันแค่แนะนำว่าขอตัวช่วยดีไหมนะถ้าขอตัวช่วยได้จะเอาตัวช่วยเทพเทวาพรหมที่ท่านสำเร็จทำแล้วหรือไม่หรือจะเอาพระผู้เป็นเจ้า ถ้าพระผู้เป็นเจ้ายกจิตได้ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ มาเกิดท่านจะไม่มีอภิสิทธิ์ยกจิต แต่ท่านจะต้องให้ทำก่อน แล้วผู้นั้นคิดตาม และก็เกิดสภาวะที่เรียกว่าครบบริบูรณ์ในบารมีของความเข้าใจและความเข้าไปเห็นสภาวะธรรมจึงจะบรรลุเป็นอรหันต์นะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่วันมาเติมให้อีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของการที่เรียกว่านะคะ ปฏิบัติแบบผู้มีกุศลนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือการชิงในระหว่างมีชีวิตอยู่ชิงเพื่อที่จะเอามรรคผลนิพพานมาครองให้ได้เพราะฉะนั้นจะได้เข้าสู่การที่เรียกว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าที่ท่านบอกว่าทุกคนที่ท่านรัก ท่านให้แสวงหานิพพาน นะแต่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าท่านเป็นระดับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราเป็นระดับที่เรียกว่ามัคคาผู้เดินตามการที่เราไม่สมบูรณ์ภูมิพร้อมในความเป็นโลกนั่นคือความไม่รวยความที่เราอาจจะไม่ มีในเรื่องภารกิจที่จะนะคะปลดปล่อยวางทางโลกได้เหมือนพ่อพระพุทธเจ้านะแต่เราใช้วิธีที่เรียกว่านะคะ ใช้ตัวกุศลตัวฉลาดตัวปัญญาตัวเนี้ย ชิง ทำอุปสมานุ สติใครระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้พระพุทธเจ้าบอกไว้กับพ่อพระอานนท์ว่าคนคนนั้น จะกลับนิพพานได้ โดยที่ไม่ต้องเก่ง ในสิ่งที่เรียกว่า นะคะ ในทุกอย่าง แต่ใช้จิตที่ตั้งมั่นหรือเรียกว่ารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ตัวนี้ จะกลับนิพพานได้ นี่คือสิ่งที่ท่านนะคะยืนยัน และพ่อพระอานนท์ถามในรูปว่า ท่านผู้เจริญเจ้าค่ะ ถ้าเกิดฆราวาส ไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติเหมือนพระเหมือนนักบวชที่จะต้องปฏิบัติ ในการทำสมาธิ มี การทำจิตแบบไหน หรือภาวนาจิตแบบไหนหรือตั้งจิตแบบไหนจึงจะกลับนิพพานได้เจ้าค่ะ เมื่อมีเวลาไม่มาก ตถาคตเองนั้น ให้ ผู้ที่เป็นฆราวาส และสามารถกลับนิพพานได้ นั่นก็คือการระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ การทำอุปสมานุสตินั่นเอง เจริญ ในสิ่งที่ถามเถอะลูก ขอให้ลูกนั้นนำไปบอกต่อสอนต่อผู้อื่น และตถาคตเองนั้น เคยถูก ผู้ที่เรียกว่า น้องชายที่รัก เป็นทั้งโยมอุปถากไหม คงเรียกว่าเป็นพระที่กำลังจะสำเร็จธรรม ได้ถาม เพราะห่วงญาติที่เป็นกษัตริย์ และมีความเป็นผู้หญิง จนกระทั่งขอบวชแล้วบางครั้ง ก็มีการปฏิเสธไป เพราะภารกิจบางอย่าง ยังไม่ลงตัว จึงให้บอกไปว่า ถ้า อยากสำเร็จธรรม ได้เป็นอรหันต์ขีณาสพ ได้นิพพานปรากฏในเนื้อตัวชีวิต และ ผู้นั้น ควรจะทำสิ่งที่เรียกว่าตั้งมั่นในพระนิพพานจนเกิดอารมณ์ในการที่จะทำดีเพื่อพระนิพพานและเลือกพระนิพพานเป็นที่หนึ่ง จึงทำอุปสมานุสติระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้นิพพาน แสวงหาทุกอย่างเลิศประเสริฐสูงสุดต้องแสวงหานิพพาน รักลูกเจริญพร สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ นะคะ เบื้องบนเมตตาเวลาพี่วันอยากจะรู้อะไร อยากที่จะเชิญทำสิ่งใดมาสอน บางครั้งก็จะมี เขาเรียกว่า พยานบารมีของการที่เรียกว่าส่งพระตข่ายญาณ จากอาจจะเป็นผู้ที่นะ สามารถที่จะบอกเรื่องราวในพุทธกาลได้ วันนี้ก็กราบสวัสดีแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุในทุกนะคะ กุศลความดีความฉลาดและก็การที่เข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติและเข้าถึงสอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุปาทิเสสนิพพานธาตุสาธุสาธุสาธุนะคะ